อาปาเช่
สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัณรสมวาน 15 วันถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 17:18 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัณรสมวาน 15 วันถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนาลีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณและท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และมีคณะเอกอัครราชทูตอุปทูตกงสุลต่างประเทศประจำประเทศไทยและองค์การระหว่างประเทศในประเทศไทย 80 ประเทศและองค์การระหว่างประเทศเข้าร่วมในพระราชพิธี ในการนี้ทรงวางพวงมาลาที่หน้าพระโกศพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรพระสงฆ์30 รูปสวดพระพุทธมนต์จบถวายอดิเรกถวายพระพรลา จากนั้นทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานให้เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปที่ตั้งที่โต๊ะข้างธรรมาสน์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศสำหรับพระบรมศพทรงธรรมทรงศีลพระพรหมวชิระรังสีเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องปิยกรณธรรมกถาจบ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นมุกพระสงฆ์สี่รูปสวดธรรมคาถาจบทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศทรงทอดผ้าไตรถวายพระสงฆ์ที่ถวายพระธรรมเทศนาและพระสงฆ์ที่สวดธรรมคาถาพระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปหน้าเครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปหน้าพระโกศพระบรมศพทรงกราบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าพระแท่นเตียงพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมด้านตะวันออกและด้านตะวันตกณมุกเหนือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาททรงคม สำหรับพระพิธีธรรมในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพเป็นพระพิธีธรรมจากวัดราชสิทธารามและวัดบวรนิเวศวิหารรวม8รูป ปัณรสมวานมีรากศัพท์มาจากภาษาบาลีสันสกฤตหมายถึงการครบกำหนดระยะเวลา 15 วันเมื่อใช้ในบริบทของพิธีกรรมทางศาสนามีความหมายว่าการบำเพ็ญกุศลครบวาระ 15 วัน พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัณรสมวานจึงเป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครบ 15 วันในการเสด็จสวรรคตซึ่งตรงกับวันที่ 7 พฤศจิกายน
หัวทรงพระดำเนินไปทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากัณฑ์เทศน์ค่ะ
2568 เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูและสืบทอดธรรมเนียมประเพณีแห่งการทำบุญตามแนวทางพระพุทธศาสนา
ในขณะที่ เจ้าพนักงาน
ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานหนังสือสมเด็จแม่กับการศึกษาและเสด็จดอยจดหมายเหตุรายวันคราประทับภูพิงราชนิเวศเชียงใหม่พ.ศ. 2513 ในโอกาสการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปณรสมวาน 15 วันถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 16:54 นาทีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นพระสงฆ์จากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์และวัดสระเกศ ปัจจุบันทำนองการสวดพระอภิธรรมมีทำนองเฉพาะเรียกว่าทำนองหลวงมีทั้งหมด4ทำนองได้แก่ทำนองกะแบ่งเป็นกะเปิดเน้นการออกเสียงคำสวดอย่างชัดเจนกะปิดเน้นการสวดเอื้อนเสียงยาวส่วนทำนองเลื่อนสวดเอื้อนเสียงทำนองติดต่อกันไม่ให้ขาดตอนทำนองลากซุงสวดออกเสียงหนักทุกตัวอักษรเอื้อนเสียงจากหนักแล้วแผ่วลงไปหาเบาส่วนทำนองสรพัญญะเน้นคำสวดที่ชัดเจนและเอื้อนทำนองเสียงสูงต่ำ เวลา 10:50 นาทีพันเอกหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคนทรงเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานภัตตาหารเพลแด่พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดอนงคาราม4รูปและวัดจักรวรรดิราชาวาส4รูป ทั้งนี้จะมีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพประจำทั้งกลางวันกลางคืนรับพระราชทานฉันเช้าและฉันเพลกำหนด100วันและประโคมย่ำยามในเวลา 6 นาฬิกา 9 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและ 21 นาฬิกาตามลำดับ เวลา 14 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์เป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นพระพิธีธรรมจากวัดอนงคารามและวัดจักรวรรดิราชาวาสซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความชำนาญในการสวดรู้ระเบียบปฏิบัติในงานหลวงและจะมีพระพิธีธรรมประจำพระอาราม4รูปแต่ไม่ได้ตัดสิทธิพระสงฆ์รูปอื่นๆในการฝึกฝนสวดทำนองสวดของพระพิธีธรรมเพื่อทดแทนพระพิธีธรรมรูปเดิมสืบทอดวิธีการและทำนองสวดของแต่ละพระอารามมิให้สูญหาย องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเป็นวันสุดท้าย วันนี้เวลา 10:23 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอรรถนิติดิสถอำนาจองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีสามพร้าวจังหวัดอุดรธานีในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยและมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามประจำปีการศึกษา 2566 ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก รวม 1,452 คน ปีนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายและสภามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายและการสอนทางการกีฬาแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาซึ่งจะพระราชทานพระวโรกาสให้เฝ้าถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาต่างๆในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยเน้นการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้และเป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นที่ขยายสู่ศูนย์เกษตรมหาวิทยาลัยซำไก่เขี่ยให้เป็นแหล่งเรียนรู้สู่ความยั่งยืนพัฒนาโมเดลการจัดการธุรกิจและผลิตภัณฑ์ผ่านตลาดดิจิทัลเพื่ออนุรักษ์ฝ้ายพื้นเมือง ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเน้นการปฏิบัติจริงในชุมชนนำองค์ความรู้ให้บริการแก่ชุมชนร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆส่งเสริมการสร้างอาชีพและผลิตภัณฑ์ชุมชนรวมทั้งพัฒนาขีดความสามารถของเกษตรกร องคมนตรีเปิดโครงการรักสุขภาพเพื่อมวลชนถวายเป็นพระ